คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดวันที่หนึ่งนะครับ เดือนสี่นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม ครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่ได้สูตรนะครับ ของแอดมินไปนะครับ ก็ถือว่าเข้าอีกแล้วนะครับ ผมพี่น้อง งวดนี้นะครับ ผมเข้าเลขล่างนะครับ ผมพี่น้องก็มาชมผลงานกันนะครับ ผม ครับผมผลงานนะครับสำหรับชุดเด่นสามตัวนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่ชื่นชอบหนึ่งอยู่นะครับ ก็ได้เข้าอยู่นะครับหนึ่งหนึ่งนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ได้สูตรหนึ่งไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ได้สูตรสามกับสูตรสี่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมงวดหน้าก็ตามใหม่นะครับ ความชอบมันต่างกันนะครับ บางท่านก็ยังอาจจะชอบหนึ่งอยู่นะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ ผมก็กาให้สามคู่นะครับ เข้าหนึ่งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ แนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็เข้าต่องวดนะครับ ผมก็มาดูสถิติกันนะครับ ผม ครับผมสถิตินะครับ ผมสถิติก็หกงวดซ้อนแล้วนะครับ ผมล่าสุดนะครับ เข้านะครับ ผมพี่น้องงวดวันพฤหัสนะครับสี่นะครับ ก็เข้าหนึ่งหนึ่งนะครับ งวดวันจันทร์ที่สิบห้านะครับ ก็เข้านะครับเจ็ดเจ็ดนะครับ งวดวันพฤหัสนะครับ ก็เข้าเจ็ดสองนะครับ งวดวันจันทร์นะครับที่ยี่สิบสองนะครับ ก็เข้าหนึ่งเก้านะครับ งวดวันพฤหัสนะครับ ก็เข้านะครับพฤหัสที่ยี่สิบห้านะครับ เข้าสามตัวนะครับ เข้าสองตัวเข้าล่างเข้าบนนะครับ ผมสำหรับงวดวันจันทร์นะครับ ก็ถือว่าเข้าหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่ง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 ตัวเดียวนะครับ ผมเนาะสำหรับวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้านี้นะครับเนาะก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับ ครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ผมฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปออกมานะครับ เรื่อยๆนะครับ ผมพี่น้องครับ ผมก็มาตามนะครับ ตามสูตรตามตารางเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรนะครับ สูตรนี้นะครับ ผมก็เข้ามาแล้วหกงวดซ้อนนะครับ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับนะครับ ผมก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คงจะใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเข้าต่อเนื่องนะครับ เข้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ผมพี่น้องเข้าเลขล่างนะครับ ถ้าเจ็ดมานะก็คงจะเด่นเลยนะครับผมเนาะพี่น้องถ้าเป็นเจ็ดสี่ประมาณนี้ก็คงจะเข้าล่างเข้าบนนะครับผมพี่น้อง ครับผมก็มาดูกันต่อนะครับกับตัวเลขนะครับในงวดวันนะครับวันพฤหัสหรือเปล่านะครับเนาะ วันพฤหัสนะครับที่หนึ่งนะครับ เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแอดมินก็จะทำไปตามสูตรตามตารางนะครับก็จดมาแล้วนะครับ คัดลงมาแล้วนะครับก็มาชมเลขในตารางกันก่อนนะครับผมพี่น้อง เลขในตารางก็มีนะครับห้านะครับ หนึ่งนะครับสามนะครับ ศูนย์นะครับ เก้านะครับ แล้วก็สี่นะครับ สำหรับเลขในตารางนะครับ แอดมินก็จับได้มานะครับก็ลืมเขียนสองไปนะครับผมพี่น้อง ก็ลืมเขียนสองไปนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเพิ่มนะครับ ก็มีสองด้วยนะครับก็เขียนลืมเขียนลงนะครับผมพี่น้องคัดลอกจากตารางนะครับกำลังวันพฤหัสนะครับมีสองนะครับ นี่นะครับ แอดมินลืมเขียนลงไปนะครับนี่ครับเลขสองนะครับอันนี้เลขตามกำลังวันนะครับ เลขจับชุดเด่นได้นะครับ จับชุดเด่นนะครับจับได้สามตัวนะครับ ชุดเด่นสามตัวก็มีนะครับ มีสองนะครับ นะครับ มีสองนะครับมีหนึ่งนะครับแล้วก็มีเก้านะครับ สำหรับชุดเด่นสามตัวนะครับอันนี้สำหรับ สายวิ่งสายลูดนะครับที่จะชอบเด่นนะครับ สำหรับเด่นเก้านะครับสำหรับพี่น้องที่ชอบเก้านะครับแอดมินก็จะติ๊กให้นะครับตามสูตรนะครับ มีศูนย์เก้านะครับ มีหนึ่งเก้านะครับ มีเก้าเก้านะครับ แล้วก็มีเก้าห้านะครับ แล้วก็มีเก้าสองนะครับ ห้าคู่นะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบเก้านะครับ แอดมินก็ยังจะจับนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปออกมานะครับ เลขสองตัวนะครับแล้วก็เหลือเลขตัวเดียวนะครับ ครับผมก็มาดูชุดนะครับผม ชุดวิ่งนะครับชุดวิ่งนะครับหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่ยังชื่นชอบหนึ่งอยู่นะครับ ก็มีนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งเก้านะครับหนึ่งแปดนะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งสามนะครับหนึ่งหกนะครับแล้วก็หนึ่งห้านะครับแล้วก็หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งสองนะครับสำหรับตัวเลข ชุดเด่นหนึ่งนะครับแอดมินก็จะกาติ๊กไว้ให้เลขเด่นนะครับ มีศูนย์หนึ่งนะครับมีหนึ่งเก้านะครับ มีหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีหนึ่งห้านะครับแล้วก็หนึ่งสี่นะครับ สำหรับตัวเลขชุดเด่นนะครับถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบหนึ่งนะครับไม่ชื่นชอบเก้านะครับก็มีตัวเลือกให้นะครับผมพี่น้อง ตามตามสูตรสามตัวนะครับผมพี่น้องสำหรับชุดเด่นสองตัวนะครับก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับ ซุปเลนสองตัวนะครับก็มีนะครับ ศูนย์สองนะครับ สองเก้านะครับ สองแปดนะครับเจ็ดสองนะครับหกสองนะครับแล้วก็ห้าสองนะครับแล้วก็สี่สองนะครับแล้วก็สองสามนะครับสองสองแล้วก็สองหนึ่งนะครับ สำหรับชุดเด่นสองนะครับเดี๋ยวแอดมินจะติ๊กเลขเด่นให้ตามสูตรนะครับ มีศูนย์สองนะครับมีสองเก้านะครับ มีสองสองนะครับมีสองหนึ่งนะครับแล้วก็มีสองสี่นะครับ ห้าคู่นะครับไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่สนใจที่แอดมินติ๊กให้นะครับก็ ก็สามารถนะครับเลือกติ๊กหรือวิ่งรูดได้นะครับผมพี่น้องแอดมินก็ติ๊กแม่นอยู่นะครับเห็นไหมครับ ติ๊กหนึ่งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ เด่นหนึ่งถ้าพี่น้องที่ชอบหนึ่งก็ดีใจกันเยอะนะครับหลายท่านอยู่ครับ ก็แสดงความยินดีด้วยครับก็มาดูเลขที่ออกไปนะครับก็มีนะครับ เลขหกตัวนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าสี่นะครับเลขสี่ตัวนะครับหนึ่งหนึ่งเก้าสี่นะครับเลขสามตัวนะครับหนึ่งเก้าสี่นะครับเลขสองตัวล่างนะครับเก้าสี่นะครับเลขล่างออกหนึ่งหนึ่งนะครับเลขตัวเดียวสี่นะครับ สำหรับในงวดวันที่นะครับ ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้านะครับ อันนี้เขียนผิดนะครับต้องยี่สิบเก้านะครับใช่ ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าถูกแล้วครับยี่สิบเก้าเดือนสามนะครับที่ออกไปเมื่อกี้ แอดมินก็ไปเขียนวันที่ผิดนะครับ ยี่สิบเก้าเดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กับสูตรตารางนะครับสูตรเดินดีเหมือนเดิมนะครับสูตรนี้ก็เข้านะครับ หกงวดซ้อนแล้วนะครับผม ครับผมพี่น้องที่ไม่อยากพลาดนะครับก็กดติดตามไว้นะครับผมพี่น้องเพื่อจะไม่ได้พลาดนะครับการแจ้งเตือนนะครับจากทางช่องนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมเนาะแอดมินก็ไม่ว่ากันนะครับผม โทษภัยพี่น้องนะครับ แอดมินก็ไม่ว่ากันนะครับสำหรับพี่น้องนะครับ ที่ชื่นชอบนะครับผมเนาะ ก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับ ครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับจากทางช่องมานำเสนอครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับก็มีสิทธิ์หลุดนะครับก็มีสิทธิ์เข้านะครับผมแอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับผมพี่น้องเพื่อความได้ลุ้นเพื่อความสนุกนะครับผมพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับถ้าแอดมินพูดผิดประการใดนะครับก็กราบขอโทษนะครับขออภัย เอฟ ซี มิตรรักมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับมีความสุขนะครับโชคดีทุกท่านนะครับผม แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับว่าแอดมินจะได้เลขเด็ดดังๆนะครับตัวไหนมาให้พี่น้องรับชมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งสารไว้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ